สวัสดีครับนักศึกษา นะครับ วันนี้เราจะมาเขียนรูปนะครับ เป็นใบงานที่สี่นะครับ เป็นใบงานที่สี่นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ใช้ ไม้ทีนะครับจัดกรอบรูปของกระดาษเขียนแบบของเราก่อนนะครับ โดยการนะครับวัด ไม้ทีที่ขนานกับโต๊ะ ในการเขียนแบบของเราแล้วก็จับขนาน กับ ตัวกระดาษนะกับตัวกระดาษของเรานะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราใช้ไม้ทีทาบนะครับกับเส้นกรอบรูปนะเส้นอ้างอิงของเรากลายเป็นเส้นขอบ ของกระดาษเขียนแบบนะครับ เมื่อนะครับไม้ทีของเรา จับกรอบแล้วขนานเรียบร้อยนะเราก็เอาเทปนะมาแปะที่ มุมของกระดาษเขียนแบบ หลังจากเราแปะเทปเรียบร้อย นะครับ เราก็ดูพื้นที่ครับว่าในพื้นที่ของกระดาษเขียนแบบของเรากับใบงานนะครับที่ให้มาแล้วเนี่ยมีขนาดนะครับ เท่าไหร่บ้างนะครับ ใน กระดาษเขียนแบบของเรานะครับ นะก็วัดจากด้านซ้ายไปด้านขวาครับว่ามีระยะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะอาจารย์ใช้เลขสิบเป็น จุดศูนย์นะครับนะก็เท่ากับ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหก นะก็คือถ้าแบ่งครึ่งก็เท่ากับ สิบสามจุดสองห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามจุดสองห้า ตรงนี้คือศูนย์กลางของกระดาษ ของด้านซ้ายด้านขวานะครับ ส่วนด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนด้านล่างเราก็ใช้ ไม้เซตเข้ามาแบ่งนะครับ นะ จากกรอบด้านบนถึงขอบด้านล่างมีพื้นที่ นะ สิบสามจุดห้า นะเซนติเมตรนะแบ่งครึ่ง ก็เท่ากับ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ หกจุดเจ็ดห้า คือตำแหน่งนี้นะครับ เราล่างเป็นเส้นล่างเบาๆไว้ได้นะครับ คือแนวตั้งและแนวนอนของเรา เมื่อเราได้ศูนย์กลางนะครับของกระดาษเรียบร้อย เรามาดูที่ใบงานครับ ใบงานของเรามีความกว้าง หนึ่งร้อย นะครับ มีความสูง ห้าสิบ นะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถใช้ ไม้บรรทัดนะหรือว่าไม้เซตของเราแบ่งได้เลยนะครับว่า นะ จากศูนย์กลางไปด้านซ้าย นะด้านละห้านะครับเป็น หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะอาจารย์ใช้เลขสิบเอ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจารย์ใช้เลขหนึ่ง นะครับนะความกว้าง นะครับหนึ่งร้อยความสูงครับนะความสูง ห้าสิบอาจารย์ใช้เลขห้าเป็นศูนย์กลาง วัดขึ้นไปด้านบน สองจุดห้า นะหรือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรวัดลงมาด้านล่าง หนึ่ง สองนะหนึ่ง สอง ยี่สิบห้า มิลเช่นกันนะครับหลังจากนั้นเราเขียนกรอบครับนะทั้งแนวตั้งและแนวนอน เมื่อเราได้ ระยะแล้วเราก็เขียนกรอบ นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะโดยใช้ไม้เซตวางบนไม้ทีนะแต่ถ้านักเรียนนักศึกษาไม่สะดวกนะครับใช้ไม้บรรทัดทาบนะที่บ้านยังไม่มีอุปกรณ์นะ นะใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ใช้ไม้เซตวางบนระนาบก็ได้นะครับ นะ เราได้กรอบนะครับเราได้กรอบ เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมีขนาดนะครับความกว้างหนึ่งร้อยความสูง นะครับห้าสิบนะครับ เริ่มต้นที่ศูนย์กลางก่อนนะครับศูนย์กลางของเรานะครับ มีวงกลมนะครับมีวงกลม หนึ่งวง ความโตสามสิบมิลลิเมตรนะครับความโตสามสิบมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นจะกลางวงเวียนสิบห้ามิลลิเมตรนะครับกลางวงเวียนสิบห้ามิลลิเมตร นะครับเมื่อเราวัดนะกับไม้บรรทัดหรือ ไม้เซตของเรา เราก็มาจรดวงเวียนที่ศูนย์กลางครับ แล้วเราก็เขียนวงกลม ค่อยๆเพิ่มนะความเข้มลงไปนะครับ นะถ้าเรากดดินสอมากเกินไปนะครับ นะตรงวงกลมของเราเนี่ย ปลายแหลมของวงเวียนเราจะกระดกนะครับ เราได้วงกลมอันแรกแล้ว ต่อมานะครับ มีมุม นะครับ มีมุมที่เป็นส่วนโค้งทั้งด้านบนและด้านล่าง และนะครับ มีวงกลมที่มีความโต สิบสอง มิลลิเมตร อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่าง โดยที่นะครับศูนย์กลางของวงกลมมีระยะห่างจากขอบ สิบสอง มิลลิเมตร เท่ากับรัศมี ทั้งด้านซ้ายและด้านบน ด้านซ้ายและด้านล่างใช้ รัศมี สิบสอง มิลลิเมตร เท่ากัน นะครับ เราก็ทำการหามุมครับ นะโดยการกางวงเวียนที่ สิบสอง มิลลิเมตร นะครับ กางวงเวียนที่ สิบสอง มิลลิเมตร นะจากมุมนะครับ เราก็ mark นะครับนะแล้วก็ mark ตำแหน่งนะครับที่ สิบสอง มิลลิเมตรนะ เริ่มจากมุมด้านล่างก่อนครับ ฝั่งซ้าย และด้านล่างนะครับนะตรงกัน นะครับ ต่อต่อจากนั้นหาศูนย์กลางได้เลยนะครับ นะ หาศูนย์กลางของจุดจรดวงเวียนได้เลย เราได้ศูนย์กลางตำแหน่ง ด้านล่างแล้ว ต่อไปหาศูนย์กลางตำแหน่งด้านบนครับ กลางวงเวียน สิบสอง มิลลิเมตรเท่าเดิมนะครับ ไม่ต้องขยับ หลังจากใช้ ดินสอนะครับ มาร์กลงไปแล้วเราก็หาศูนย์กลางครับ โดยใช้วงเวียนเหมือนเดิมนะครับ พอได้ ตำแหน่งมาร์กเรียบร้อย เราก็เขียนส่วนโค้งครับ ก่อนที่เราจะเขียนส่วนโค้งเราเช็คก่อนว่า รอยดินสอของวงเวียนเรากลืนลงไปบนเส้น พอดีไหม นะถ้าพอดี เราก็นะเขียนส่วนโค้งนะครับนะไว้ส่วนด้านบนและส่วนด้านล่าง เราได้ส่วนโค้งด้านบนและด้านล่างที่มีรัศมี สิบสอง มิลลิเมตรเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราเขียนวงกลมที่อยู่ด้านในครับ วงกลมที่อยู่ด้านในนะครับนะ ไดมิเตอร์ สิบสอง มิลลิเมตร เราจะต้องกางวงเวียน หก มิลลิเมตรครับ นะกางวงเวียน หก มิลลิเมตร เมื่อเราวัดเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้จุดศูนย์กลางเดิมครับ ใช้จุดศูนย์กลางเดิมเขียนส่วน โค้งนะครับความโต สิบสองมิลลิเมตร
อืม อืม อ่าประมาณนั้นน่ะ อืม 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 แผ่นไม่โตแผ่นเล็ก
เขียนวงกลมด้านล่างเสร็จเราเขียนวงกลมด้านบนต่อนะครับ
อืมอาจารย์เขาสอนอยู่ดูเลยกันทำไม
เราได้วงกลมทั้งด้านบนและด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ วงกลมเรียบร้อยเราก็หานะครับ นะ รอยผ่าด้านขวามือนะครับโดยที่ รอยผ่าด้านขวามือของเรา นะครับจากศูนย์กลาง นะครับรอยผ่านั้นมีความกว้างหกสิบหกมิลลิเมตร นะครับและกรอบนอกมีระยะ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร นะครับนะลึกเข้าไป สิบ มิลลิเมตรมีส่วนโค้งอยู่ด้านในใช้ความโตนะรัศมีเท่ากับ สิบหก มิลลิเมตรนะครับครึ่งวงกลมนี้ความโต สิบหก มิลลิเมตรรัศมี แปด มิลลิเมตรนะครับ ใช้นะ ไม้เซตวัดนะครับใช้ไม้เซตวัด จากศูนย์กลางนะครับ ด้านบน แปด มิล ด้านล่าง แปด มิล นะครับ และนะครับ นะความกว้าง ยี่สิบห้า มิล เราก็วัด สิบสองจุดห้า เรียบร้อยแล้วนะครับนะ สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า โอเค เราสามารถโยงเส้นจากศูนย์กลางของชิ้นงานได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเขียนเส้นแนวนอนความลึกนะครับ สิบ มิลลิเมตร นะครับ ถ้าไม่มั่นใจเราก็ทำการวัดครับ เมื่อได้จุดจรดวงเวียนเราจะลากเป็นเส้นล่างเบาๆเพื่อทำเส้นผ่าศูนย์กลางไว้ก็ได้ นะครับ หลังจากนั้น ใช้วงเวียนครับ เขียนส่วนโค้งด้านบนและด้านล่าง เราก็ได้ครึ่งวงกลมแล้ว ส่วนเส้นที่ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ลบเส้นล่างแล้วเราก็สามารถ mark เส้นใหม่ได้นะครับ mark เส้นใหม่ได้ นะครับ หลังจากนี้เราก็ทำการลบเส้นล่างนะครับ แล้วก็เติมเส้นบอกขนาดนะครับ เติมเส้นบอกขนาดลงไป นะครับ เมื่อเราลบเส้นล่างเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเติมเส้นบอกขนาดและก็เส้นกำหนดขนาดให้เรียบร้อย นะครับ ให้เป็นเส้นเข้ม มากขึ้น เมื่อเราเติมเส้นผ่าศูนย์กลางเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่เส้นบอกขนาดและเส้นกำหนดขนาดนะครับให้เรียบร้อย